<laughs> เจอกันอีกแล้วนะจ๊ะนะฮะหมอแมวส่องบอลโลกนะครับแมวเพชรส่องบอลโลกวันนี้ครับผมจะมาดูคู่ในกลุ่ม A นะครับรอบแรกครับเม็กซิโกครับกับแคเมรูนครับจังโก้เจอกับหมอผีครับแหม ผมนี่แต่งตัวเป็นหมอดูแต่ว่าดูแล้วคล้ายๆหมอผีเหมือนกันนะครับอ่าเม็กซิโกกับแคเมรูนวิธีดูนี่ไม่ยากนะครับกรีดไพ่ก็ได้นะครับดึงออกจากสำรับก็ได้นะครับอ่าสองใบที่เลือกกันมานะครับรับรองครับในเรื่องของความแม่นนี่ไม่มีมั่วนะฮะไพ่ของเม็กซิโกครับที่ออกมาครับก็คืออัศวินถือเหรียญอ่านะฮะเปรียบไปแล้วก็คล้ายๆกับไพ่แจ็คข้าวหลามนะฮะอัศวินถือเหรียญโอ้โหตายแล้วแคเมรูนทำไมเดือดร้อนขนาดนี้แล้วแคเมรูนถ้าได้ไพ่เก้าดาบอย่างนี้นะครับแทบจะฟันธงได้เลยนะครับว่าเม็กซิโกนะครับทีมจังโก้ส่วนแคเมรูนครับจะมีปัญหาแน่ครับถ้าเจอเก้าดาบอย่างนี้ครับอุปสรรคเยอะแยะเลยครับเป็นไพ่ที่เทียบกันไม่ได้ครับนั่นหมายความว่าเม็กซิโกครับจะชนะแคเมรูนง่ายกว่าที่คิดอย่างแน่นอนครับจังโก้ครับใส่ไปเลย <laughs>
Mor și nu te pot uita. Vino, vino.